กราบสบายดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้ากราบสบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ลอยน้อยหลับปุ๋ยพี่น้อง แม่ขิงคำอาบน้ำให้เพิ่น อาบตามที่ FC เพิ่นแนะนำมานะพี่น้องเนาะว่าค่อยๆเอาสำลีเช็ดรอบดวงตา เช็ดแบบที่มันนั่น เอา เพราะว่ามือเฮาเนาะ บางเทื่อแบบเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันอ่อนหรือมันแข็ง แต่ว่าสัมผัส โอ้ ก็นอนหลับปุ๋ย ยังเงินกินข้าวแลงแล้วแหละ
กินแล้วแหละ กราบสบายดีพี่น้อง
จะพากันไปอันนะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะพากันไปตลาดแลง เมืองสะหวันนะเขต ส่งนมไว้ให้ลอยก่อน
ให้หลาน ยานแม่ใหญ่เงิ้งหา
พาแม่ทิพย์ไปย่างตลาดแลงก่อน
พอได้มีผืนว่าโอ้ มาหาหมอ พอได้มีผืนว่าเอาไปหันไปนี่
ยายเงิ่งนะบ่ไป กินข้าวกับปลาแดกคือเก่า เจ้าได้ซื้อปลาแดกให้จังแล้วซะพี่น้อง
อยากเห็น
ปลาแดก ปลาแดก ซื้อซะ
นั่นจับนั่งกับบ่แล้ว ก็มีปลาแดกกับแจ่วแค่นี้
คือสุดยอด นั่นแหละกระเพาะยังขึ้นเลย
แม่น
พยายามอย่ากินหลาย
อันนี้จะได้แล้วอยาก
บ่แม่น อันอยากก็อดเอาแบบเฮามาในเมืองเนาะ แบบว่าเว้นแน่ กินกระเพาะ กินปลาแดกหลายกระเพาะขึ้น
ปลาแดกอะมันติดกระเพาะอะไร
ขอบคุณครับ
มื้อแลงบ่หายดอก กำลังสิพากันไปอั่น เตรียมสถานที่ไว้ให้ยายเงิ่งเนาะ ย่านหลานน้อยไห้ โอ้ ตลาดนัดแคมคองพี่น้องจ๋า มาฮอดแล้วพี่น้อง เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่เห็นเมื่อตลาดเมืองสะหวัน หรูหราหมาเห่าเนาะ ถ้าแม่นนี่มันก็สิเสียเงินเสียคำแล้วเนาะใจ ย่างตลาดนะนะพี่น้อง เพราะว่ามันเห็นหยังก็อยากได้ เสื้อมันก็ตัวใหญ่ๆ ตัวเท่าไหร่บ่ งามอีหลีเนาะ 40,000 มันมีหลายตลาดเด้ อันนี้สิมาตลาดโซนอาหารพี่น้องจ๋า นี่ตลาดกลางคืนเนาะ อยากให้อันใกล้ๆกับลูกเลยเนาะ อันนี้สิเป็นตลาดแลงอาหารเนาะพี่น้อง อาหารมีแต่แบบว่าน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า มีสไลเดอร์อีกพี่น้อง แบบนี้อะ บ่จำเป็นต้องมีงานเนาะ มันสิมีคู่มื้อคู่มื้อเนาะ บ้านเฮาอาจสิมีงานจั่งมีแบบนี้เนาะ
อันนี้จะมีคู่มื้อ
เออ หรือว่ามีสไลเดอร์นี่ก็ต้องมีงานจั่งมีพี่น้อง อันนี้ในเมืองคือสิแบบว่ามีคู่มื้อคู่มื้อ
คู่มื้อ
คิงคำนะอยากอันนี้ อยากกินซูชิ เพิ่นว่า ฮะ เออ
อุดมกับบ้านมีคน
อาหารนะมีแต่แนวเป็นตากินเนาะ เด้อพี่น้อง อาหารเพิ่นน่ะมีแต่แบบเป็นตากินเนาะ แบบสะอาดสะอ้างเนาะ
อันนี้ อันนี้ตัวมันเป็น
ไส้กรอกชีส
โนนอุดมต่อบ้านห้วยค่ะ
อยากหยังใจ เลาะเบิ่ง สะออน สะออนแนวกินพี่น้อง ฮะ กินอยู่นี่วะ เขาสิกินขนมครก อันนี้ใส่อันยังแน่ ขายแนวใดบ่
กล่องหนึ่ง 15,000
ฮะ
กล่องหนึ่ง 15,000
มีจักอัน
มีหกก้อน
เออ
มีใส่หมากอื้อ มันม่วง มันเหลือง กำลังเฮ็ดใหม่
มะพร้าวมีบ่
มีมะพร้าว สาลี
หกก้อน 15,000 หกก้อน 15 พี่น้อง มาเอากระจานเนาะ <laughs> แต่ว่าของแพงนะพี่น้อง ໃຈ ຂະໜົມຄົກນະ ຫົກກ້ອນ 15.
ໂອ້ ນະ ເປັນຕາຮັກອະນະ ຊາລາເປົາອະນະ ເປັນຕາຮັກ.
ฉันน่ะอยากได้ซูชิมาให้ลูกสาวฉันเด้ ນີ້ນະ ຊູຊິນະ. ແມ່ນບໍ່? ດຶງ ດຶງເຮົາແດ່. ບໍ່ ດຶງເອົາມາອອກອັນໜຶ່ງ.
ກິນແບບຢູ່ອາເມລິກາບໍ່ກິນໄດ້. ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ອາເມລິກາເມື່ອນີ້ກິນໄດ້ແລ້ວ. ກິນແຕ່ຂອງລາວ.
ກິນບາບີຄິວເດີ.
ໄປ ມັນທະລຸກັນເນາະ. ແຕ່ເພິ່ນຍ່າງຕົວນັ້ນແຫຼະ ລະມາຍ່າງແຄມຂອງ. ໄປເບິ່ງຕົວນັ້ນເນາະ. ເທື່ອເຮົາໄປນະຫັ້ນບໍ່ມີແນວກິນເດ້.
ແລ້ວກໍລົງມານີ້ອີກ.
ລົງມາໃໝ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄກ.
ອັນນີ້ກໍເປັນອັນຕະຫຼາດລາຕີໃນເມືອງສະຫວັນນະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດກາງຄືນອັນນີ້. ແມ່ນ ເພິ່ນຊິມີຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດກໍແບບງາມເນາະ. ເຫັນແບບນີ້ລະຄິດຮອດເມືອງໄທພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີອາ ເຂົາປູແບບນີ້.
ເປັນຫຍັງນີ້ເນາະ?
ບໍ່ ເຮົາວ່າອັນນະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ຢາກຄືດິນຈີ່ແບບເຂົາຈະຕັ້ງຂຶ້ນບໍ່? ຄືບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຫາກຄືຢູ່ໃດ
ອັນຄ້າຍໆລີ້ນເຕົ່າເນາະ.
ເອີ ແຕ່ຄືຊິໜາເນາະ.
ແມ່ນ ນີ້ກ້ອນມັນເດ້ ກ້ອນເປັນແບບນີ້. ເອີ ລຸ້ນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນໃໝ່ ບໍ່ຈັກແຕ່ເຫິງລະ ເຄີຍເຫັນ.
ໜາອີ່ຫຼີເນາະ.
ເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້.
ໃຈ
ທາງນີ້ແຮງເປັນຕາກິນ
ເປັນແຮງເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງ.
ຂໍໂຊນນີ້ກ່ອນ ໂຊນນີ້ກ່ອນ.
ຮະ ໂຊນນີ້ກ່ອນບໍ່? ຄັ້ງແລກທີ່ມາຕະຫຼາດສະຫວັນພີ່ນ້ອງ ກິນແລ້ວຄິດຮອດລູກສາວເດ້.
ກິນຍັງເບິດແມ່ນ ຫຍັງອັນນີ້?
ປາທູບໍ່?
ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້.
ໂອ້ ຕິ່ມຊຳ ຕິ່ມຊຳເພິ່ນວ່າ.
ຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບໍ່ຈັກ.
ແລ້ວວ່າໜຶ້ງປາທູ.
ເຈົ້າແລກໃນສະຫວັນ ຕິ່ມຊຳ.
ມີແຕ່ແນວເປັນຕາແຊບເນາະ. ຄືຫອມໄສ້ກອກແທ້. ຂາມາ ຂາມາ. ຢາກບໍ່ແກງເຫັດ? ແກງເຫັດລວມ.
ທີ່ວ່າເອົາຫຍັງມັນບໍ່ມີ ມັນໄກຫຼາຍ ເຂົາບອກບໍ່ໃຫ້ຍ່າງໄກຫັ້ນນະ.
ຢາກ ຂາຍແນວໃດບໍ່?
ຖ້ວຍ 20,000 ກີບ.
ອັນນີ້ຊິເປັນອີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຄວັນກຸ້ມໆ ເປັນຕາແຊບເນາະ ເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງ. ໄສ້ອົ່ວອັນເທົ່າໃດບໍ່?
ອັນໜຶ່ງ 5,000. ເອົາແຕ່ອັນເນາະ.
ສົ້ມບໍ່?
ບໍ່ນະ.
ເອີ ເຮົາໄດ້ວ່າສົ້ມ ຢາກກິນແບບສົ້ມຫັ້ນນະ.
ເອີ ມັນບໍ່ແມ່ນສົ້ມ ແບບສົ້ມຕ້ອງຖ້າ ຕ້ອງຖ້າອີກ 3-4 ມື້ພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ເຮັດເອງບໍ່?
ບໍ່ ຂອງໄທ. ບໍ່ ເຜື່ອມັນຊິນັ້ນເດ້ ມາສັ່ງເທື່ອລະ 10 ເທື່ອລະ 20.
ເອີ
ມັນຕົກເປັນຖົງສຸດທ້າຍ ສົ້ມກໍບໍ່ສົ້ມແຮງ ຈິດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາໄປໃສແຫຼະ? ອັນນີ້ຊິເປັນຍາດທາງບ່າວໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນມາຢ້ຽມ.
ທີ່ເພິ່ນຖາມນັ້ນນີ້
ແມ່ນນະ.
ອັນນີ້ຊິເປັນປູ່ເນາະ.
ເປັນປູ່ເຫາະ?
ຍ່າ.
ເອີ ປູ່ ເພິ່ນຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ເພິ່ນຢູ່ໃນເມືອງ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຢູ່ໃນນີ້
ໄປຫາກະຮູ້ຈັກວ່າຊັ້ນຊະ.
ເພິ່ນຊິມາແຕ່ວານນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ມີອອກແລ່ນ
ຄາວຽກ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນຄາວຽກ ແມ່ນ ອັນ ທ່ານອີ່ພໍ່ເພິ່ນສົ່ງລົງມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນສົ່ງຮູບມາໃຫ້ເບິ່ງນະ ມາຢ້ຽມເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ ສ່ວນພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນນະໄປທຳງານເນາະ ຢູ່ຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນປູ່ ປູ່ແບບນ້ອງຂອງພໍ່ບໍ ຫຼືນ້ອງຂອງແມ່?
ເປັນນ້ອງຂອງຍ່າ
ນ້ອງຂອງຍ່າ
ຂອງອີ່ພໍ່ ເປັນຂອງແມ່ອີ່ພໍ່ວ່າຊັ້ນຊະ.
ເປັນນ້ອງຂອງແມ່.
ເອີ
ແມ່ພໍ່ມາລັດນີ້
ອີ່ພໍ່ນະເປັນຫຼານເດ້.
ເອີ
ເປັນຫຼານ.
ເອີ ແບບເຮົາກັບນີ້ເນາະ.
ເອີ
ເອີ ນີ້ນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ເປັນຫຼານວ່າຊັ້ນຊະ. ເພິ່ນກະ ຈັກຊິເວົ້າຈັ່ງໃດລະ.
ແມ່ນ
ເວົ້າກໍເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເອີ ເພາະວ່າ
ມັນຢາກຍາວ
ເພິ່ນຖາມຫາ ເອີ ມັນຍາວ.
ມັນຢາກຍາວ ມັນຫຼອດ ແທ້ຈິງອະ ຍາວກໍຄືບໍ່ຍາວ.
ເປັນນ້ອງ ເປັນນ້ອງຂອງຍ່າມາລັດ.
ແມ່ນ
ແມ່ນ ເປັນນ້ອງ
ເປັນນ້ອງຂອງຍ່າ.
ເປັນນ້ອງຂອງຍ່າ.
ແຕ່ວ່າເອີ້ນປູ່.
ແມ່ນ.
ນ້ອງຍ່າຄິງໆ.
ນ້ອງຍ່າຄິງໆ.
ເອີ
ຄິງ.
ເອີ
ເພິ່ນເປັນຜູ້ຫຼ້າສຸດ.
ໂອ້
ເດືອນນີ້ຍັງຈະເປັນຫຍັງ
ສະເພາະເພິ່ນຮ້ອງປູ່ ປູ່ ເອີ ແບບເຮົາກັບ
ຜູ້ດຽວ
ແບບເຮົາກັບພໍ່ໃຫຍ່ພາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແປດຄົນ ເປັນນ້ອງລາວ.
ສ່ວນພໍ່ແມ່ເພິ່ນກໍໄປທຳງານທາງຝັ່ງໄທ ໄປກວາດອັນຖະໜົນແຖວໝູ່ບ້ານເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ ທຳຄວາມສະອາດເນາະ.
ມາໃຫ້ປູ່ນັ້ນຕິ ກໍຕັດເມື່ອຊອງນະ.
ลงเพื่อนในงาน
อืม
ตื่นมาเรียน
คนยังเหลือสาม
เอาเลยเนาะ ไปเลย
หลานก็จนได้เนาะ
ล่าสุดเนี่ย
เออ ได้เปิดจอได้
เขาเบิดแล้วก็ไปเบิดคือว่าเนี่ยคน
คือหลานเพิ่นคือเฒ่ากว่าซั่นดอก
บังเนาะพี่น้อง อันนี้เปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่
หลานเพิ่นเฒ่ากว่า
อันนี้ก็สิเป็นน้องของบ่าวโคงพี่น้อง มาซื้ออาหารมาเลี้ยงอีกมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ซื้อชุดน้อยมาฝากหลาน แล้วก็สิได้ที่นอน เพราะเบิ่งดู ซื้อที่นอนมาให้หลานสาว
ซูซีกับบ่คำ
เพิ่นเฮงอีก
เพิ่นเฮง เพิ่นถืกเลขก็เพิ่นมา เพิ่นมากับเลขพี่น้องเอ้ย
โอเค นี่ได้
นี่
ของป้าเพิ่น
อันนี้ของป้ามาซื้อมาฝาก สีชมพู
เฮาเป็นคนมักนอน เฮา
ดีเด้ งามเนาะ สีชมพูเนาะ แม่น เป็นผ้า
อัน แม่น แม่น
แกะเบิ่งดูเสื้อนี่ป้า แกะเบิ่งดูป้า มีจักชุด
เฮาเป็นคนมักนอนแบบอยู่สนุกสุขสบายหั้นนะ แล้วขึ้นไปขึ้นมา โอ้ย เอาแบบที่เฮามักนั่นแหละไปเหรอ
สีชมพูด้วยบ่ มักสีชมพูอะ
มักแฮง
เอาง่ายแต่ว่าเสีย
มีจักชุดนะ เบิ่งคือว่าบักหลาย
หนึ่ง มันเป็นแบบนี้
ฮะ
ลูก
เห็นบ่
แต่ว่าลูก
เป็นแบบขาเลย แล้วก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบปกจีนเห็นไหม
ใช่ เออ
เออ
สอง
สองซอง
ตะมุตะมิ
เป็นทหารมาสอง
เสื้อนำอีก
คือบ่ลงมา
เสื้อนาง
ใส่ยามหนาวเลยแจ้
แม่น
อันแหละ
อันเนาะ แบบว่า
ยังวะ
บ่ต้องใส่สบตีนนะ
เออ มีอย่างเอียงกันเปื้อนอีก
ได้ยังวะ มันลงไปแม่ง
ตะมุตะมิ
เอาป้าใส่ก่อน
อันเขาที่นอนมีแหละสีบัวว่ะ เอาสีฟ้าแล้วว่ะ ชุดนี้ ใส่ยามหนาวนี่
ใส่ยามหนาว มีหมวกพร้อมอีก
ส่งนางเลิศเด้อสิบอก
ส่งคือเนาะ แต่อยากได้
เออ
พ่อว่าเสียประกันภัยกันเด้อ
ส่งกันเลยโบกตีนบ่น่ะ
แบบมีแบบ
แบบเฮาบ่ต้องใส่สบตีน เพิ่นก็บ่ยากเฮ็ดสบตีนมาให้เด้
เฮ็ดเป็นแบบนี้
คันลูกอยู่บ้าน
แม่น
ตะมุตะมิแฮง มีสนองอีกได้
แม่น
เนาะ
โอ้ คักเว้ย เลิศเลิศ ชุดนางซะบ่เลิศแท้ของเด็กน้อย
สวยเลิศ มื้ออื่นไปซักไปใจ มื้ออื่นใส่
ให้พ่อเธอไปซัก
หมวก บ่ซักก็ผู้ใดไว้ใส่เมืออยู่เฮือน มันตากยากเนาะ
เออ มันตาก
มีหม่องตากพี่น้อง
เอ้ย ตากอยู่เฮือนเฮา
พุ่นแหละ
มันบ่มีบ่อนตาก ไปนวมได้นี่แห้ง สองมื้อก็บ่แห้ง
เอาละ พี่น้องจ้า มาฮอดนี้เฮาก็สิขอลาปิดคลิปนะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง กะสบายดี
แดงเลย